วันนี้กับน้องสมาชิก ในขับ ACV 41 อีกหนึ่งคนครับ ก็มาจัดไฟล์เต็มระบบครับ ก่อนหน้านี้ก็ remap มาอีกที่หนึ่งครับ ก็ดีครับ แต่อยากได้อะไรที่มันแปลกใหม่มั่ง ก็หลังจากทดลองตอนขามาตอนนี้สัมภาษณ์ความรู้สึกตอนขากลับดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นไงบ้างครับตอนนี้
รู้สึกว่ารถมัน ดึงขึ้นเยอะครับ smooth ขับ smooth ขึ้น
ครับ
จากที่จากก่อนไม่ใช่ไม่แรงมันก็แรงอยู่เนาะแต่ว่า
ครับ
ความดึงมันต้องรอนิดนึงอ่ะเหมือนเหยียบต้องรอรอบหน่อยอะไรเงี้ยแต่อันนี้เหมือนแบบอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูก็ได้เบาๆเลยนะ
ครับ ครับ
อย่างเงี้ย อันเนี้ยไปละ
อ่า
โดยที่แบบอ่ะเสียงเครื่องกับรอบมันยังไม่ไปเลยแต่ดูเด็ความเร็วไปละ
อันนี้คือ นิดเดียวใช่ไหม เท่ากับเราแค่แตะคันเร่งนิดๆเองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ แต่ผมชอบ feel นี้ <laughs> บอกจัดมาเลยครับอะไรเงี้ย
<laughs> คือของเดิมก็ดีครับ เพียงแต่ว่าคือบางจังหวะเขาอืดบ้างมามั่งแล้วแต่ก็เลยน้องเขาเห็นWonder Remap รีวิวเกี่ยวกับ Camry โดยตรงก็มั่นใจแล้วก็เชื่อใจ เลยอยากมาลองไฟล์ดูบ้างว่าเป็นยังไงบ้างครับ
อืม
ก็ตอบโจทย์ไหมครับตอนนี้
ตอบโจทย์ครับ นี่แทบไม่ได้แตะคันเร่งเลยเนี่ยไปแล้ว
ไม่ได้แตะคันเร่งเลยครับ
ขึ้นเนินเมื่อกี้ก็สบายมากเนาะตอนขึ้นเกือกม้าเมื่อกี้
ครับ ก็ คือจะกดก็มาจะเลี้ยงตัวก็ลอยลำได้อย่างเงี้ยครับ
ใช่พร้อมทะยานเลยทีเดียว
ครับ ใช่ ก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจ Wonder Remap ครับ
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ